กราบสวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันคลิปนี้กับสามนอยมัดรวมของวันที่ 5 เนาะค่ะพี่น้อง วันที่ 5 สิงหาคม 2567 กับการตามหาตัวเลขแนวทางเนาะค่ะ มื้อนี้ค่ะคงจะได้ลงคลิปเดียวเนาะพี่น้องเนาะ นะคะแอดติดงานขาวดำ ค่ะต้องขออนุญาตบาดค่ำไปทำหน้าที่ก่อนเนาะ เข้าไปในบ้านถ้าบ่เข้าไปก็ บ่ได้พี่น้องงานจั่งซี้มันจำเป็นเนาะค่ะเอาไปเบิ่งคำเตือนของทางช่องเฮาก่อนเนาะค่ะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางที่สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภท โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณค่ะย้ำเป็นแค่แนวทางเท่านั้นเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เอาขออนุญาตเอาใบแนวทางออกก่อนเนาะค่ะ
กินดีๆอย่าเฮ็ดเล่นแต้ม
ของน้องต้าหมู่ว่านว่างไว้อยู่ที่4กับ5เนาะค่ะ4กับ5 4กับ5มีไม้เห็นบอเนาะค่ะ ค่ะ เอาของเซียนก่อนเนาะค่ะจึงมีผล ของเซียนเพิ่นว่าง6กับ3 6มาแต่16กับ86เนาะค่ะ จับไม่ได้ของเซียนจับคู่บ่ได้ได้แต่เด่นเนาะ3ไปหลักร้อยนะคะ ส่วนของน้องต้าเนาะค่ะของน้องต้าเดี๋ยวเด้อค่ะ นะคะ ของน้องต้า วาง4กับ5เมื่อวานเนาะค่ะ4 8 6 4 9 4มาหลักร้อย กับหลัก10ลางเนาะค่ะส่วนหาบ่มีบ่มาบ่เห็นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ แล้วของแอดมีมาบอเมื่อวานนี้เนาะค่ะไปเบิ่งกัน ขีดเส้นใต้ไว้2ชนหลาย นะคะมาเก่ารอบปกตินะคะ แอดจะถ้าเน้นรอบปกติได้พี่น้องเพราะว่าแอดส่วนใหญ่แอดจะเอาผลของรอบปกติมาเฮ็ดเนาะค่ะ วางเลขติดบนล่างที่062นะคะ062น้อยแหลกมา6ทั้ง2เนาะค่ะ ที่1621ค่ะน้อย2มาอีกที่6อีกเนาะค่ะ น้อย3 0 7 2 2 1 2มาอีก2ครั้งเนาะค่ะ2112ออกอยู่2รอบพี่น้อง21ตรงๆ0ไปลักลอยเทียเดียวนะคะ ส่วนของแอดวิ่งลูด2กับ9 2มา3รอบเนาะค่ะหมู่บ้าน9มา9449ที่รอบปกติของแอดเข่าเป็นตัวกลับ ค่ะไปที่ VIP 07221เขาเป็นตัวกลับอีกที่27รอบ VIP เอาค่ะ พี่น้องผู้ใดได้กลับหัวบ่ บ่ได้กลับหัวหมายถึงว่าเว้าผิดเว้า <laughs> ซื้อไว้กลับบ่เนาะค่ะ ค่ะ 4994เป็นหยังแอดไว้จังเว้า มันเลข49กับเลข46มันกินใจค่ะโคตรพี่น้องมันกลับหัวนี่จากเนาะค่ะ เลขฝัน มันก็เข้าอยู่ดอกแต่ว่าแอดไปฟันที่49ถ้าแอดขึ้นเทิงเฮียนมันบ่หนีจาก49เนาะ แต่แอดขึ้นไปพ้อน้องแอดก็ยังย้ำอยู่ว่ามันออกตั้งแต่46เนาะค่ะเพราะว่าน้องเป็น6นะคะ เอาสำหรับ แนวทางของหมู่บ้านกะ ทำนี่เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะมื้อนี้กะไปตามกันต่อ กับแนวทางสามนอยมัดรวมเนาะค่ะ แนวทางสามนอยมัดรวมของวันที่5สำหรับลาวพัฒนาแอดลงครบแล้วเนาะค่ะลงครบแล้วทุกสูตรเนาะค่ะ แม้กระทั่งชุดเต็มเนาะพี่น้องค่ะ ของเซียนสารคามวันนี้ วางเด่นที่7กับ8เนาะค่ะ72 79 82 89 3ตัวหางเดียวคือ587เนาะค่ะ587นะคะ ของเซียนสารคาม นะคะ ส่วนของน้องต้าเนาะค่ะ1กับ6เมื่อวานน้องต้าว่างอย่างพี่น้อง4กับ5เนาะ ค่ะ1กับ6 10 12 18 60 62 68 3ตัวหางเดียวคือ167นะคะ สำหรับของแอดมือนี นะคะ เลขติดบอลอนี่บนล่างคือ062มาได้3รอบเด้อพี่น้อง3นอยพิเศษปกติและ VIP ส่วนเลขวิ่งเลขรูดของแอดว่างเด่นไว้อยู่ที่0กับ4 08 07 48 47 3ตัวหางเดียวคือ041ถามว่ามือนี้มักหยัง มันก็ชนสูสีกันเนาะค่ะชนสูสีกันทั้ง0และ4มือนี้สิมีให้เห็นบ่เนาะค่ะ0และ4ค่ะ มักหยังมัก4พี่น้อง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมื้อนี้มันตกรอบ0สูตรเลขติดบนล่างมันตกรอบ0นะคะ ตกรอบ0มันก็เดินดีอยู่ด้วยค่ะ มื้อนี้บ่มันมากเนาะค่ะบ่กล้าฟัน รอบปกติอะค่ะพี่น้อง มาได้ทุกรอบแต่แอดเอาผลของปกติเหตุแอดก็เลยเน้นไว้ตรงจุดนั้น ไปได้ทั้ง3รอบ3น้อยคือเก่าเนาะค่ะ สำหรับเลขฝันเมื่อคืน บ่ชัดพี่น้องบ่ชัดเจนปานใด เมื่อวานนี่แอดลืมบอกให้พี่น้องฟังว่าฝันว่าได้เกี่ยวข้าว ลงไปเกี่ยวข้าว อยู่งานหน้าเพิ่นเนาะค่ะ ออก49พี่น้องเสียงไก่เด็กน้อย เสียงเขาบ่น้อใดบ่น้อเนาะค่ะ นะคะแนวทางพี่น้องเห็นหมดแล้วเนาะแอดสิพายางเราออกจากหมองนี้ก่อนเนาะค่ะเสียงจากเขาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ แนวทางความฝันนี่แอดมันไว้ฟันไว้อยู่ที่08สิมาให้เห็นบ่พี่น้อง ที่08เกี่ยวกับบ้านเลขที่เฮียนแม่ใหญ่เฒ่าเนาะค่ะ ถ้าแอดฝันเกี่ยวเฮียนเขาเจ้านี่มันค่อนข้างจะออกเนาะค่ะเด็กน้อยมันเล่นเสียงดังแล้วก็มันฮ้องก็บ่เป็นหยังดอกเด็กน้อยแต่ว่ามันจะเข้าคลิปแอดย้านมันผิดกติกาเพิ่นเนาะค่ะ มันฮ้องกันหยอกกันนั่นล่ะค่ะ นะคะพาลงมาเบิ่งจ้างเพิ่นมาตัดหญ้าให้มื้อเช้าพี่น้อง ค่ะ ก็ บ่ทันแล้วอยู่ ตัดแล้วก็ตัดตามเล่านั่นล่ะเนาะค่ะ แสดงว่าเครื่องตัดหญ้าบ่เข้าบันไดเนาะค่ะมันยังเป็นกระโปกกระเปก ยังหลายอยู่ค่ะพี่น้องยังหลายอยู่ ค่ะ แอดจะขออนุญาตไปงานขาวดำก่อนมื้อนี้เนาะค่ะ <coughs> จังจะมาทยอยลงรัฐบาลไทย ลาวพัฒนาเฮาก็ลงต่อได้เลยเพราะมันมีสูตรอยู่ทางหลังอยู่แล้วส่วนหนึ่งเนาะค่ะ แล้วก็จังไปคัดในเล่มใส่อีกจังซี่เนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้ค่ะเดินทางมาถ่ายคลิปแล้วกราบขอบคุญขอบคุณ FC พี่น้องที่เขามารับชมมากดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นซอยแอดเดอร์ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้ส่ำนี้สากอนเนาะพี่น้องเนาะ พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องนะคะ เกี่ยวกับว่าซั่นแอดจะเอาหลักหน่วยลงให้พี่น้องเนาะค่ะ หลักหน่วยบน ชนกันหลายหลายพี่น้อง เว้าขึ้นพี่น้องจะมักนำบ่มันเป็นเลข สายไหลพร้อมเนาะค่ะ สายไหลแม้ที่ว่างวดที่แล้วจะบ่มีมาให้เห็น แต่ของรอบหน้านี่16สิงหานี่ แอดว่าเปอร์เซ็นต์สูงมากเลยเนาะค่ะ เปอร์เซ็นต์สูงมากเลยกับแนวทาง เลขไหลหลักหน่วยบนเนาะค่ะ เน้นที่บนเอาสำหรับคลิปนี้ขอยุติไว้ส่ำนี้สากอนเนาะค่ะพี่น้องขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่เขามารับชม มากดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ